สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ อันนี้เนี่ยลึกๆเลย ที่ดูคดีนี้มานานเกือบสองปี ดูแล้วเนี่ยความคิดเปลี่ยนไปได้ตลอด คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ คิดว่าในครอบครัวรู้ทุกคน แต่บางครั้งดูแล้วเหมือนกับไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้หรือเปล่า ไม่เห็นหรือเปล่า ทางใครทางมัน การเดินคนละทาง สร้างดาวคนละดวง ดาวนั้นก็คือดาวแห่งความยุติธรรม ผมว่าทั้งตาชาญ คุณสาวิตรีอยากได้ความเป็นธรรม ซึ่งตัวเองต่างก็มุ่งหวัง ตาชาญเองก็อยากได้ความเป็นธรรม ให้กับคนที่เขาเชื่อว่าไม่ผิด ส่วนสาวิตรีเองก็อยากได้ความเป็นธรรมให้กับลูก และเชื่อว่าคนที่เป็นจำเลยในคดีนี้มีความผิด เดี๋ยวนี้ชัดเจนแล้วว่าใครอยู่ฝ่ายไหน ตาชาญอยู่ฝ่ายจำเลย สาวิตรีอยู่ฝ่ายผู้สูญเสีย แต่ก่อนยังไม่เดินทางใครทางมันเองเลย นี่แหละเป็นสิ่งที่แปลกใจ เพราะว่าคดีหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวไหน เขาก็ปรึกษากัน น่าจะปรึกษากันตลอดเวลา ใครมีเรื่องก็ต้องปรึกษา พ่อแม่ครอบครัว ตอนแรก เหมือนกับยังไม่มีการสงสัยชัยพลเลย ซึ่งตอนหลังมาสงสัยชัยพล ตาชาญในคลิปที่สื่อไปหาสาวิตรีว่า พ่อรู้นะว่าไปเชื่อใคร ใครบอกให้พูดนี่ ตาชาญพูดแบบนี้มาหลายครั้ง ก็คือมีคนบอกในกลุ่มครอบครัวเดียวกัน ปรึกษากันไหม ถ้าปรึกษากันแสดงว่าไม่รู้ทั้งคู่ ทั้งสาวิตรีและตาชาญ แปลกไหมที่ไม่รู้ ไม่ได้แปลกใจนะ ถ้าเป็นเรื่องเกิดขึ้นจริง เพราะว่าสองคนนี้ขณะน้องหายไม่ได้อยู่ทั้งคู่ ตาชาญสาวิตรียังอยู่ที่สวนยาง ลุงกลับลงมาก่อน ช่วงระยะเวลาเหล่านี้ ที่น้องหายยังอยู่สวนยางกัน ทำไมถึงเริ่มเดินคนละทาง เดินคนละทางจากความเชื่อ ตาชาญบอกว่าไปเชื่อเขา ไปเชื่อคนที่บอก ให้บอกหรือเปล่า ดูการพูดออกคลิปนี้ เหมือนกับเชื่ออย่างแรงเลย กับสิ่งที่อยู่ในสำนวน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว พระพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ พระอาจารย์พลกล่าวว่าสำหรับคดีของพญานาคก็ได้มีการตัดสิน ก็รู้ว่า รอลงอาญาสองปีสามเดือน แล้วก็คดีตัดไม้ อันนั้นก็รอลงอาญาเหมือนกัน ส่วนพญานาคเราก็ได้รับรู้ว่าจะให้มีการโยกย้ายหรือรื้อถอนภายในสามสิบวัน อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น ในคำสั่งของศาล ถามว่าเราไปฝืนคำสั่งศาลไหม เราก็ไม่ได้ฝืนคำสั่ง ลุงเขาก็ไม่ได้ฝืนคำสั่ง พระอาจารย์ก็ถามลุงว่า ต่อจากนี้ลุงจะเอายังไง ลุงจะไปต่อยังไง ก็ยังไม่ให้คำตอบ เพราะว่าวันนี้ตัวเองโดนคดีแทนที่จะห่วงตัวเอง กลับมาห่วงพระอาจารย์ เพราะพระอาจารย์ออกมาไลฟ์สดเรื่องพญานาค รีบโทรมาเพื่อที่จะขอร้องให้พระอาจารย์ ไม่อยากให้พระอาจารย์มีมลทิน ผมไม่กล้าดูเวลาพระอาจารย์ไลฟ์สด ผมอยากให้พระอาจารย์ปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม ผมกราบ ผมยังเคารพพระอาจารย์ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์อยู่กับลุงมา สัมผัสลุงมา ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม แล้วพิสูจน์ด้วยตัวเอง พระอาจารย์ไม่จำเป็นต้องให้คนนั้นคนนี้มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่า ชัยพลเป็นคนเลว เป็นคนไม่ดี สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ สิบมือคลำไม่เท่าลองทำดู ลองเข้าไปพิสูจน์ดูด้วยตัวเอง พระอาจารย์ไปแบบไม่มีผลประโยชน์ จึงมองเห็นธาตุแท้ของชัยพล แต่ถ้าพระอาจารย์ไปด้วยผลประโยชน์ ก็อาจจะไปบังคับชีวิตของเขา ถ้าเขาไม่ได้ดั่งใจพระอาจารย์ก็อาจจะซ้ำเติมเขาเหมือนที่เราเห็นกัน คือทำไม่ถูก ไม่รู้จะเอาใจใคร มันเยอะแยะมากมาย ได้ช่องก็เพราะเขา เอาชื่อเขาไปด่าไปว่า ก็มีนะคนดู ถ้าไม่ด่าชื่อเขา ก็ไม่มีคนดู ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ก็จบภารกิจครับ ก็อย่างที่ เอฟ ซี ได้ทราบตามข่าว ส่วนเรื่องของพญานาค ถ้าเรายื่นอุทธรณ์จะยังไม่ทุบนะครับ เหมือนที่ผมทราบข่าวมาว่า ท่านแจ้งมา ถ้าเรายื่นอุทธรณ์น่ะ ท่านยังไม่ทุบ ต้องรอให้คดีสิ้นสุด แต่ถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์ต้องทุบภายใน สามสิบ วัน ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะครับ รอดูลุงกับป้าก่อนว่าจะยื่นอุทธรณ์ไหม หรือว่ายังไง รอให้แกปรึกษากันก่อนนะครับ ผมว่าไม่น่ามีอะไร ก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าสู้ๆนะครับ เราสู้มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่ต้องอะไรมากมาย คือจะพูดยังไงอะ สงสารลุงครับ เกิดการสงสารลุงกับป้า มากๆต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย สงสารลุงกับป้าตามที่ทุกคนเห็นสภาพจิตใจแกคงย่ำแย่แต่ เราน่ะก็ต้องสู้ต่อไปถึงแม้ว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้ต่อไป ผมเชื่อมั่นในตัวท่านทนายสุรชัยครับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับท่านทนายสุรชัยว่า ท่านจะทำให้พวกเรายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง ต้องรอดูครับว่าทางลุงพลกับป้าแต๋นจะยื่นอุทธรณ์ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะยื่นนะครับแต่รอฟังผลจากลุงพลกับป้าว่ายังไงต่อไป หลังจากนี้คงต้องเงียบๆละทำอะไรก็ต้องเงียบๆละ ไม่ออกมาโฉงฉางแบบที่ผ่านมาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ ให้แกสู้ๆเหนื่อยกันมาตลอดคนเราน่ะต้องมีผิดหวังอ่ะแต่ผิดหวังบ่อยๆมันก็ไม่ดี มันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมามีชัยอีกครั้งหนึ่ง เห็นมีหลายๆคดีน่ะที่เขา ชนะในศาลอุทธรณ์ศาลฎีกามีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าแกสู้ๆสู้ต่อไป เมื่อกี้เห็นสภาพลุงกับป้าก็สงสารแกนะแต่ต้องสู้ต่อไปความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ป้าก็ได้ชี้แจงให้เราได้ฟังแล้วว่าไปหรือไม่ไปพรุ่งนี้อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังป้าที่ป้าแถลง ป้าแถลงถึงเหตุการณ์ป้าแตนได้บอกว่าทีมทนายมาจากกรุงเทพลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว Mayday Story ค่อยบอกเจ้าแล้วไปรับทนายขอบคุณทั้งสองช่องด้วยที่เป็นธุระให้ลุงกับป้า มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเล่าอะไรก็ได้น่ะมีคนสอบถามว่าพรุ่งนี้ไปศาลไหมป้าก็ตอบตลอดนะว่าไปแต่ยังมีกระแส ตลอดว่าเลื่อนไม่เลื่อนแม้กระทั่งทนายเจ้าของคดี ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนป้าก็ตอบตรงนี้นะคะ พูดตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ ว่าเราน่ะไม่ได้เลื่อนหรือมีข้อขัดข้องที่จะไม่ไปในวันพรุ่งนี้ เราก็ไปนะคะใครที่ดูช่องลุงพลป้าแตนทุกวันทุกวัน ป้าตอบว่าไปทุกวันเลยไม่มีวันไหนบอกว่าไม่ไป ด้วยความที่ทุกคนอยากเป็นกระแสก็พูดกันไปตามนี้นะคะทุกคนสรุปว่าไปนะคะมีทีมทนายยูทูบเบอร์ก็กลับมาวันนี้น่ะเป็นวันที่ต้องการกำลังใจหลายช่องเริ่มทยอยกลับมาจากบ้านบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจขอบคุณมากๆที่ทุกคนอยู่ที่บ้านเป็นกำลังใจ ส่วน Mayday Story ค่อยบอกเจ้าแล้ว อำนวยความสะดวกให้กับทีมทนายที่มา ทนายมาถึงที่พักแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่เช้าไปรับทีมทนายทุกท่านไปที่ศาล ค่อยบอกเจ้าแล้วพูดว่า ท่าน มารอบนี้น่ะทำงานหลายอย่าง ท่านจะไม่ก้าวก่าย ท่านรู้จรรยาบรรณของงานอยู่แล้ว ได้ยินหรือยังพวกสัมภเวสีทั้งหลายว่าท่านน่ะ ทีมทนาย ลงมาแล้ว แล้วก็ไปที่ศาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด หยุดด่าลุงกับป้า หยุดด่าทนายได้แล้ว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ภูเขาภูเหล็กไฟมีตำนานอย่างที่คุณตาเคยเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วนะภูเหล็กไฟ ที่จริงขึ้นได้หลายช่องทาง มันไม่ใช่ขึ้นแต่เส้นทางนั้น เส้นทางที่ใครหลายคนไม่รู้ที่ผม พูดเพื่ออะไร เพื่อให้ เอฟ ซี ดูตัวอย่างว่ากรณีเด็กหายน่ะหลายๆเคสที่เป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าว เด็กก็เดินตามหมาขึ้นไป เคสนี้ก็เหมือนกันครับ ภูเหล็กไฟมีทางขึ้นมากมายที่ขึ้นได้ แต่ทำไมเขาถึงเลือก ทางนั้น คนที่อยู่ในพื้นที่จะรู้ครับ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือคนที่ไม่เคย มานะจะบอกว่า ขึ้นไม่ได้หรอก แต่ ในความรู้ ของผมน่ะ มีเพื่อนไป เพื่อนคือหมา หมาจะไปไหนตามไป เพราะว่าเด็กกลัว มีหมา คือยังไม่กลัว อันนี้นะผมวิเคราะห์นะครับ เด็กอาจจะตามน้องหมาไปก็ได้ ตามปลาส้มขึ้นไป ทีนี้นะปลาส้มไปไหน น้องก็อาจจะรีบตามตามไป ด้วยความที่น้องกลัว แต่ถ้ามีปลาส้มอยู่นะอาจไม่กลัวเลย เดินตามไป ทีนี้เส้นทางที่ขึ้นมันขึ้นได้หลายเส้นทาง ไม่ได้ขึ้นได้เพียงเส้นทางเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กก็สามารถเดินขึ้นไปได้ ขึ้นด้วยความตกใจ คน คนเราน่ะ ตกใจมันขึ้นได้ แต่พอหายตกใจมันลงไม่ได้ เคยไหมเวลาตกใจน่ะ หรือหนีหมาหนีเสือ ต้นไม้ต้นนี้คิดว่าเราขึ้นไม่ได้ แต่พอถึงเวลาครับ มันน่ะ ทำให้เราขึ้นได้ ปีนขึ้นได้เพราะความตกใจของเรา แต่เวลาลง เราลงไม่ได้ อันนี้น่ะเราพูดให้เห็นภาพ ทีนี้ด้วยความที่น้องอาจจะตกใจ แล้วมีปลาส้มอยู่ด้วย ปลาส้มไปไหนน้องไปด้วย